นิยายรักเรื่อง หัวใจดวงนี้เพื่อเธอโดย Anutta ตอนที่ สามสิบสอง เช้าวันสดใสของแองเจล่าเมื่อนนภัสพาเธอไปทำบุญเนื่องจากวันเกิดของเขา เธอจึงรู้สึกอิ่มบุญมากร่วมกันกับเขา เธอทำงานในโรงแรมอย่างเช่นปกติ พิงค์เอารายงานเข้ามาให้เธออ่าน เธอตั้งใจทำงานจนมีเสียงโทรศัพท์ดัง เบอร์ของคุณพ่อ เธอเรียก และยิ้มเมื่อเห็นว่าพ่อโทรมา ตอนนี้แอนโทนี่มีความสุขกับเพื่อนคนใหม่จนลืมลูก วันๆมีแต่ไดร์กอล์ฟ ส่องพระกับนพดลจนลืมลูกสาว พ่อคะ นึกว่าลืมหนูแล้ว เสียงร่าเริงของแองเจล่าทำให้ใครอีกคนตื่นเต้นที่ได้ยิน ไม่ใช่เขาหรอกที่รัก ผมเอง เอาละ อย่ากระโตกกระตากเสียงดังไปนัก ออกมาหาฉันก่อนที่ฉันจะไม่ปราณีพ่อของเธอ แองเจล่าหน้าซีด จำเสียงนั้นได้ดี เธอเอ่ยออกมาเสียงสั่น คุณวัฒนา แองเจล่าหน้าซีดตัวสั่น ใช่ เธอจำเสียงของมันได้ดี จำเสียงของนายวัฒนาได้ เธอพยายามตั้งสติทั้งที่รู้ว่ามันสายไปแล้ว ทำตามที่ผมบอก ไม่ เธอปฏิเสธจนได้ยินเสียงของแอนโทนีร้องโอดโอยเข้ามาในสาย เธอผวาเฮือก หน้าซีดราวกับไม่มีเลือด ขอโทษทีแองจี้ ฉันเผลอรุนแรงกับพ่อของเธอเพราะเธอปฏิเสธฉัน เธอตกใจมากยกมือปิดปากตัวสั่น แก ทำอะไรพ่อ มันหัวเราะ ไม่สำคัญ สำคัญที่เธอต่างหากแองจี้ มีทางเลือกไม่มาก แค่ออกมาหาฉันทางออกของพนักงาน รถตู้สีดำจอดรอเธออยู่ เธอตั้งใจฟังจนได้ยินเสียงของบิดาแทรกเข้ามา อย่าแองจี้ ปล่อยให้มันฆ่าพ่อ โอ๊ย เธอสะดุ้งเมื่อเสียงร้องของบิดาลอดเข้ามาอีกครั้ง ขอโทษ ผมคงเผลอหักนิ้วพ่อของคุณ เธอสะอื้นด้วยความหวาดกลัว พ่อคะ ได้โปรดอย่าทำอะไรพ่อของฉันเลย ฉันยอมแล้ว เธอบอกมันด้วยเสียงแหบพร่า เธอรู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไง วางโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้อย่าให้ใครตามเธอมา เพราะมันพวกนั้นจะตายหมด ฉันทำแน่ๆ เธอก็รู้ แองจี้ เธอสะอื้น เข้าใจแล้ว คุณ คุณต้องสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรพ่อ มันส่งเสียง นั่นขึ้นอยู่กับเธอที่รัก มาหาผมสิคนดี มาสิ มา เธอวางสาย เช็ดน้ำตา ถอดแหวนและโทรศัพท์ ทำใจแค่เพียงสิบวินาที เช็ดน้ำตาแล้วเดินตรงลิ่วออกมาไม่คิดชีวิต ราวกับมียมทูตไล่ตามหลัง เธอพบรถตู้และมันก็เปิดรอเธออยู่แล้ว เธอปล่อยเสียงสะอื้นปิดหน้าร้องไห้กับ คนขับใบหน้าเหี้ยม มองเธอด้วยสายตาไร้ความรู้สึก ขับรถออกมาตามทางเรื่อยๆขณะที่เธอบอกมัน ขอโทรศัพท์ฉันต้องโทรหาพ่อ มันชักสีหน้าไม่พอใจใส่เธอแต่เธอไม่สน ฉันต้องมั่นใจว่าเจ้านายแกจะไม่ฆ่าพ่อของฉันเอาโทรศัพท์มา เธอตะโกนสั่งจนมันต้องยอมส่งโทรศัพท์ให้เธอ เธอกดโทรเบอร์มือไม้สั่น พ่อคะ พ่อคะ หนูขอโทษ หนูเคยสัญญากับพ่อว่าหนูจะอยู่กับพ่อ เธอสะอื้นฮัก น้ำตาไหลพราก หนูขอโทษค่ะพ่อ หนูผิดสัญญา ว่าหนูจะไม่ทิ้งพ่อ หนูขอโทษ เธอสะอื้นฮักฮักราวกับจะขาดใจ หนูกำลังจะไปหาพ่อค่ะ พ่อคะ หนูรักพ่อนะคะ หนูจะจดจำทุกนาทีที่หนูได้รักพ่อได้อยู่กับพ่อ ฮึม เธอปิดหน้าสะอื้นราวกับจะขาดใจ จนโทรศัพท์นั้นถูกแย่งออกจากมือของเธอ เธอไขว่คว้าเอาโทรศัพท์คืนแต่มันไม่ยอมให้ เธอทำได้เพียงกรีดร้องราวกับคนบ้าคลั่ง แล้วเป็นลมสลบไปเพราะรู้สึกช็อกและเครียดจนเกินไป คนของนายวัฒนาส่ายหน้าเมื่อมองหน้ากันแล้ว จึงเห็นดีด้วย เออ หลับไปก็ดี จะได้ไม่ต้องวางยามัน อีกฝ่ายเห็นด้วยในที่สุด